ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดตราดนะครับ เนี่ยฮะต้องขึ้นสะพานมานะครับ เป็นประตูสู่ จังหวัดตราดนะครับและนี่คือซุ้มประตู ซุ้มแรกนะฮะในการเข้าสู่ จังหวัดตราดนะครับ เนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดตราดนะฮะ ก็จะเห็นโดมคล้ายๆร่มขนาดใหญ่นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองตราดนะครับเนี่ยฮะ เนี่ย เปิดประตูสู่อารยธรรม ของพี่น้องชาวจังหวัดตราดนะครับ ยินดีต้อนรับครับ ก็ เข้ามาจังหวัดตราดแล้วก็จะมาเจอด่านนะฮะ จุดตรวจนะฮะเป็นจุด